ทุกคน ออกเดินทางได้ อย่างไร เสียงสัตว์ป่าเหรอ เสียงอะไรไม่รู้พี่ จิงโจ้หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าตัวอีเห็นหรือเปล่า เฮ้ยช่วยอย่าพูดอย่างนั้น ทุกคนเดินทางเข้ามา ต่อหมายของเราอยู่ข้างหน้าโน้นครับผม แบกขนมปัง ใส่ rock shoe life jacket
หลุดหมดแล้ว
คน กันลื่นเอาละครับเรามาถึงหมายแล้วครับผม โอ้เดินทางมาประมาณสองกิโลครับผม ของไว้ก่อน
ตอนนี้แห้ง
ขนมปังผม
เสื้อมากี่ห่อ
สิบ น่าจะสิบปอนด์อ่ะ
สิบ
ครับ
เยี่ยม ตาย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 
อ่อยเต็มที่ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายครับผมวันนี้พบกับผม Tao Lifestyle Fishing นะครับ วันนี้มีโอกาสออกหมายตกปลานะครับ Rock Fishing Australia นะผม วันนี้ผมเดินทางมาจากบ้านแต่ตีสามแล้วนะทุกคน มาถึงหมายตอนนี้ตีห้าครึ่งแล้วครับยังไม่สว่างเลยนะ วันนี้ผมมากับพี่ๆนะนะเจ็ดคนนะครับผม เขากำลังนั่ง รอให้ ฟ้าสว่างอีกนิดนะครับจะเริ่มลงเบ็ดกันละผมก็เตรียมอุปกรณ์รอครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับ มาตามหาแม็กทูน่าชายฝั่งทุกคน ปีที่แล้วผมก็มานะครับหมายนี้ อุปกรณ์ชุดใหม่เลยครับเซตนี้เปิดซิงแล้วนะครับ ทั้งคันทั้งรอกครับผม รอกเบอร์ห้าพันนะทุกคน คันเก้าฟุต เรามาลุ้นมาด้วยกันผมว่าวันนี้ภารกิจผมจะสำเร็จหรือไม่นะครับตก แม็กทูน่าชายฝั่งนะ โอเคตอนนี้ผมขอเซตอุปกรณ์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันนะ วันนี้จะมีสองแผนนะทุกคนจะตก เหยื่อปลอมก่อนนะตอนเช้าแล้วก็ รอเสร็จสายเราจะตกเหยื่อสดนะครับ ตอนนี้ผมก็เซตอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยทุกคน คันนี้ผมใช้คัน สิบสาม ฟุตนะครับ สิบสาม ฟุตล็อกเบอร์ ห้าพัน นะครับ สาย ห้าสิบ ปอนด์นะ คันนี้ผมจะตกแบบ เอ่อใส่ทุ่นลอยนะครับผม เกี่ยวปลาทูทุ่นลอยนะครับ ทุ่นอยู่ข้างบนนะทุ่น ไอ้คันนี้ ผมจะตกเหยื่อปลอมนะทุกคน เออล็อกเบอร์ ห้าพัน คัน เก้า ฟุตนะครับผม เหยื่อที่ผมใช้เป็นเหยื่อไซส์ ใหญ่นะครับ ห้าสิบ กรัมนะ ห้าสิบหกสิบ กรัมนะทุกคน ตีตีเหยื่อปลอม ตอนนี้ฟ้าเริ่มเปิดแล้วทุกคน หมายสวยมากครับผม เดี๋ยวไปหาพี่ๆนะนะข้างหน้า ไงบ้างครับ เซตอุปกรณ์เรียบร้อย น้องเอลสุดหล่อ
ยังเลยครับคุณเสา ต่อ
พี่โกงตกนาดินไหมครับ
ต่อพี่ๆก่อนเลย
ปลาทู
ขอโทษก่อน
ต่อพี่ๆก่อนเลย
ไม่อะ จอยจะตกรอสว่างแล้ว
รอให้พี่ก่อน ต่อให้ก่อนเหรอ
ต่อให้ก่อน
พี่เบนซ์
ปลาเราผมคิดเดียว
พี่ใหญ่เราพี่เบนซ์ พี่เบนซ์ แล้วก็พี่นก พี่ปอนะครับ ทุกคนพร้อมลุยครับ เซตเบรกแน่นๆเลยครับ ทุกคนย้ายมาฝั่งนี้ครับ ลุย คลื่นค่อนข้างแรงครับผมหมายนี้แต่ว่า เวลาน้ำลงก็โอเคอยู่ ตอนนี้ระดับน้ำขึ้นสูงแล้วครับ หมายนี้โหดนะทุกคน อย่ามาคนเดียวเด็ดขาดนะครับ อุปกรณ์ความปลอดภัยต้องพร้อมนะครับ เสื้อชูชีพ แล้วก็มีล็อกชูนะคน ล็อกชูเป็นโซ่นะครับ ขออภัยนะ กันลื่นนะเพราะว่าเราตกบน ก้อนหินมัน เวลาโดนน้ำมันลื่นครับผม อยู่ห่างๆไว้ ตอนนี้เปลี่ยนเหยื่อใหม่ทุกคน ลองเหยื่อตัวนี้ดู ห้าสิบกรัม สี่สิบนะไม่ถึงห้าสิบลองดู ตกปลาเหยื่อครับซาบิกิ นี่นะครับเหยื่อของเรา yellowtail ตัวโคตรใหญ่พี่
เคซี่เลยนะเนี่ย
ทำทำปลาเค็มนะไซส์นี้ นี่เจ้า ตกเหยื่อ สร้างเขื่อนไว้เหรอในเขื่อนที่ นี่สองตัวแล้วครับ
สร้างเขื่อนสร้างเขื่อน
โอเคซาบิกิ ตกเหยื่อตกตกปลาเหยื่อกันนะ ตอนนี้เรากำลังตกปลาเหยื่อทุกคน ปลาทู yellowtail นะครับเอามาทำเหยื่อ ทำเหยื่อล่อปลาใหญ่ครับใช้ซาบิกิตกนะครับแล้วก็เอาขนมปังนั้นในถังลม ผสมไว้เมื่อเช้า ขนมปัง เอาไม่ถึง ได้เวลาเหยื่อสดทุกคน เหยื่อ เหยื่อปลอมไม่เล่นแล้วครับตีมา สองชั่วโมงแล้วครับ ลองเหยื่อสดบ้าง วัด ไป ลุ้นว่าเหยื่อสดจะทำงานไหมนะครับวันนี้นะ โอเคทุกคนลุ้นไปด้วยกันครับ เสียบไว้ เสียบตรงรูมันมีรูอยู่ก้อนหินนี่นะผมคันเสียบไว้นะ ก็รอลอกลั่นครับ ลั่นเมื่อไหร่ก็พร้อมสับครับผม เซตเบรกไว้ เอวโดนแล้วไม่รู้ปลาอะไรโอ้บอนิโต้ โอ้งัดอย่างโหดอ่ะน้องเอว แต้มแรกมาแล้วครับ อ่าลุ้นของเราต่อ แบบโอ้โห ลากคามือ เฮ้ยทุกคนแต้มแรกมาแล้วครับ ใส่ลุ่ม ไม่ แต่ว่ามัน undersize ทุกคนเพราะว่าปลา kingfish มันต้องยาวหกสิบห้าเซนขึ้นไป นี่เลย น่าเสียดายมากนะครับช็อตที่ผมเย่อปลา kingfish ตัวแรก กล้องมันไม่จับภาพให้ครับผมมันไม่บันทึกภาพ ก็เลยไม่ได้ช็อตตอนที่เย่อปลาตัวแรกครับผม ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ อดเลย อดได้ภาพตอนเย่อปลาเลยครับผม สายสด สิบ ไหนพี่อยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่เจอของพี่เต๋า
เดี๋ยวผมไปฝั่งโน้น เหยื่อปลอมไม่กินครับกินเหยื่อสด เอาพี่ชิบหายแล้ว ไฟกันเฉย เงียบกริบนะครับวันนี้หาตัวยากมากปลา เช้าได้ปลา kingfish ตัวเดียว undersize ผมปล่อยไปแล้วนะ แล้วก็หาเหยื่อปลาทูก็ค่อนข้างยากด้วย